กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tanutkung กันอีกแล้วในช่วงของ Tanutkung อยากแกะกล่องนั่นเองนะฮะมาครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับช่วงนี้เลยนะครับเพราะทาง Signo เนี่ยเพิ่งได้ส่งของชิ้นใหม่มาให้ผมได้รีวิวให้คุณผู้ชมกันนะครับผมโดยชิ้นนี้ครับที่จะรีวิวในคลิปนี้ก็คือเจ้าตัวเก้าอี้นั่นเองฮะโดยเป็นเก้าอี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับที่ต้องบอกเลยว่าดีไซน์เขาเนี่ยมีความพรีเมียมมากๆหรูหรามากๆแล้วก็การนั่งเนี่ยสบายมากๆเลยครับตัวเบาะเขามีความนุ่มมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพนักพิงหรือว่าเป็นที่รองก้นครับผมเจ้าเก้าอี้ตัวนี้ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้นี่เองฮะเนี่ยข้างหลังผมเลยครับนี่เลยดีไซน์เขาดูแบบสวยงามมากถ้าดีไซน์เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับพวก Andaz นะพวกแบรนด์แบบหรูๆเลยอะนะครับเพราะดีไซน์เขาใกล้เคียงกันเลยแล้วก็การนั่งอะไรพวกเนี้ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับแต่ว่าในในราคาที่ย่อมเยาวกว่าเดิมนั่นเองฮะซึ่งเจ้าเก้าอี้ตัวที่ผมนั่งนี่อยู่นี่ก็คือเจ้าตัว SIGNO E-Sport GC สองหนึ่งหนึ่ง Rogger นั่นเองครับ โดยเจ้าเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในสองรุ่นนะฮะที่ทาง Signo เนี่ยเขาได้เปิดตัวออกมานะครับซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะครับดีไซน์จะเล็กกว่าหน่อยแล้วก็รายละเอียด detail อะไรจะไม่ได้เยอะประมาณนี้ซึ่งชื่อรุ่นของเขาก็คือเจ้า จี ซี สองหนึ่งศูนย์ Rider นั่นเองนะครับดีไซน์เขาก็เหมือนกับพวกแบรนด์หรูเหมือนกันแต่ว่า detail จะไม่ได้เยอะมากนะฮะซึ่งแน่นอนครับทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาในราคาที่ย่อมเยาวมากๆนะครับอาจจะค่อนข้างเกือบเฉียดตีกับพวกแบรนด์สูงๆแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันนะครับถ้าเป็นพวกแบรนด์หรูๆเนี่ยราคาพุ่งไปเป็นแบบหมื่นกว่าๆเกือบ สองหมื่น กันเลยแต่ตัวนี้ได้ในราคาแค่ เจ็ดแปดพัน บาทเท่านั้นเองถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับใครที่มีงบประมาณถึงแล้วอยากได้เก้าอี้ gaming ดีๆสักตัวใช้งานเนี่ยตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยครับผมโอเคครับพูดพร่ำทำเพลงกันไปเยอะแล้วนะครับผมเรามาดูกันในเรื่องของดีไซน์กันเลยดีกว่าโดยเจ้าดีไซน์ตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นทรงแนวออก sport sport หน่อยนะครับผมมีช่องระบายอากาศนะฮะเป็นช่องที่แบบอย่างน้อยเราก็สามารถที่จะจับถือได้นะครับมีพนักพิงนะครับที่มีตัวหมอนเป็นรูปทรงแบบใหญ่ๆนี้เลยให้คล้ายๆฟันนะครับผมเดี๋ยวขึ้นภาพ insert เต็มให้ดูแล้วกันแล้วก็มีที่รองก้นนะครับอยู่ข้างหลังนี้อีกอันหนึ่งนะฮะซึ่งเจ้าพวกนี้เนี่ยจะทำมาจาก Memory Foam ทั้งหมดเลยนะครับก็ตอนเราพิงเข้าไปเนี่ยคือมันนุ่มมากๆนะครับมันไม่รู้สึกว่าแข็งอ่ะเออมันพิงแบบสบายมากเลยอ่ะนะฮะพอจับเข้าไปนี่คือแบบเนี่ยมันยวบยาบไปอย่างนี้เลยแล้วมันก็จะคืนรูปสภาพเร็วมากเพราะเจ้าตัว Memory Foam นี่แหละนะครับซึ่งมันไม่ได้มีแค่เจ้าตัวเบาะตัวที่หมอนทั้งรองก้นกับตัวพนักพิงหัวนะครับเขามีทั้งในส่วนส่วนเรื่องของอที่รองก้นนะฮะแล้วก็ตัวพนักพิงข้างหลังจริงๆด้วยนะครับเขาก็ทำมาจาก Memory Foam ทั้งหมดเลยใครที่ไม่ชอบใช้หมอนอะไรพวกนี้พอถอดออกไปตอนพิงเข้าไปกับตัวเก้าอี้เนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันนุ่มอยู่แล้วตัว Memory Foam ของเขาก็ทำออกมาได้เกรดดีมากๆด้วยนะครับตัววัสดุที่เขาใช้นะครับที่เป็นตัวหุ้มเบาะเนี่ยก็จะเป็นหนัง แบบ พี ยู เกรดพรีเมียมเลย โดยจะผสมกับตัว Kevlar ด้วยนะครับ โดยตัว Kevlar มันจะอยู่ทางด้านหลัง เดี๋ยวขึ้น insert ภาพให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเอนให้ดูหน่อยแล้วกันเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นลายคล้ายๆพวกลายตารางหมากรุกอะนะครับผม แล้วก็จะมีด้านข้าง ตรงตัวที่รองก้นด้วยนะครับ ตรงตัวที่ด้านนั่งด้วย เดี๋ยวขึ้น insert ภาพให้ดูเช่นกัน แล้วก็ตัวที่วางแขนนะครับเขาจะทำมาจากโฟมนะฮะโฟมแบบเกรดดีเลยอะไม่แข็งนะครับ โฟมนุ่มมากเวลากดลงไปเนี่ยแบบยบยาบลงไปเลยนะครับ แล้วก็เวลาพอเอามือไปวางเนี่ยก็ไม่รู้สึกเลยว่ามันแข็งจนมันแบบอ่านั่งมันแบบวางยากนะฮะถ้าแบบพวกบางรุ่นที่ราคามันถูกๆอ่ะบางทีตัวพนักพิงแขนอะมันจะวางแล้วแบบรู้สึกว่ามันแข็งมันสากอะนะฮะเวลานะวางนานๆแล้วมันจะรู้สึกเมื่อยมือเมื่อยแขนได้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงมันดูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะแต่ตัวนี้เขาทำออกมาดีเลย แล้วก็พนักพิงแขนเนี่ยค่อนข้างกว้างด้วยนะครับและที่สำคัญเรายังสามารถที่จะปรับได้หลายรูปแบบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับขึ้นหรือลงนะฮะหรือว่าจะเป็นปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับเพื่อเพิ่มระยะความยาวในการวางแขนได้ หรือว่าจะดันเข้าหาตัวหรือดันออกจากตัวก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็ช่วยเพิ่มความกว้างในการวางแขนนะครับทำให้เราวางแขนได้สะดวกสบายมากขึ้น หรือไม่ก็จะเป็นหมุนซ้ายหมุนขวานะครับก็หมุนได้ทั้งหมด สาม จังหวะนะครับผมซึ่งการหมุนพวกนี้ผมมองเลยว่าค่อนข้างที่จะหมุนง่าย ไม่ได้ทำออกมาให้มันหมุนยากนะครับบางแบรนด์บางยี่ห้อมันอาจจะหมุนยากหน่อย หรือว่าถ้าตัวพรีเมียมแบบพรีเมียมจริงๆอ่ะมันจะหมุนได้นุ่มแบบหมุนปลื้ดปลื้ดเลยอะนะครับแต่อันนี้ก็จะมีแบบจังหวะ stop stop นิดหนึ่งแต่โดยรวมถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยฮะในการหมุนนะครับผมวัสดุข้างล่างของเขานะครับทั้งในเรื่องของโช้คทั้งในเรื่องของตัวโครงที่ยึดนะครับแล้วก็ตัวขาเนี่ยทำเป็นวัสดุเกรดพรีเมียมเหมือนกันโดยเฉพาะตัวขาเขาก็จะใช้เป็นขาเหล็กซึ่งรุ่นหลังๆของ Signo ใช้เป็นขาเหล็กหมดละนะฮะข้อดีของมันก็คือเรื่องของความแข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้เยอะๆนะครับแล้วก็ตัวโช้คก็เป็นโช้คดีด้วยนะฮะเป็นรองรับแบบน้ำหนักได้สูงสุดถึงสองร้อยกิโลกรัมกันเลยใครที่น้ำหนักเยอะๆก็นั่งได้สบายๆเลยนะครับผมคนตัวอ้วนตัวใหญ่เด็บน้ำหนักเกินร้อยโลอะไรแบบนี้เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเก้าอี้ตัวนี้จะไม่สามารถนั่งได้นะครับคือนั่งได้รองรับได้สบายๆเลยนะฮะทิ้งตัวมาแรงๆหนักๆยังไงก็ไม่ต้องกังวลว่าโช้คมันจะเสียนะครับมันรองรับน้ำหนักได้สบายๆเลยส่วนในเรื่องของการปรับระดับนะครับก็จะมีทั้งหมดสองด้านข้างเหมือนกันนะฮะก็จะเห็นว่ามันมีสลักอยู่สองอันนะครับก็ด้านขวาของผมหรือว่าด้านซ้ายของคนดูนะฮะจะเป็นในส่วนของเรื่องปรับความสูงต่ำของตัวเบาะนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมติดตั้งผิดวิธีหรือเปล่านะทำไมตอนดึงความสูงต่ำมันดึงแบบผิดด้านยังไงก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ผมน่าจะใส่ผิดก็มันจะดึงขึ้นดึงลงได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันถ้าปรับให้มันแบบสูงๆแล้วเดี๋ยวผมปรับให้ดูแล้วกันนะเนี่ยหน้าผมก็คือแบบเลยจอไปแล้วอะหัวผมนี่คือแบบชิดขอบจอแล้วนะฮะคือก็สูงพอสมควรเลยใครที่โต๊ะทำงานสูงๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยครับแต่ว่าวางขายากนิดนึงเพราะขามันจะลอยขึ้นมานะฮะอาจจะไม่ค่อยถนัดหน่อยก็ กดลงมาได้นะครับเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของปรับเอนนะครับ มันจะไปอยู่ด้านข้างนะจะมันจะมีปรับเอนแบบนึงก็คือ กดปุ๊บแล้วมันจะเอนแบบโยกได้อะนี่ มันโยกได้ฮะกรณีคนแบบอยากพิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบวางขาเหยียดขาไปเนาะแล้วก็พิงไปมันก็จะแบบเอนลงไปได้นะครับบวกกับการที่จะเอนเบาะนี้ลงไปด้วยอีกมันก็จะช่วยเอนได้อีกระดับหนึ่ง เนี่ยเอนไปเลย นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเอนเบาะอย่างนี้นะครับเอนรูปแบบแบบดึงดึงคันโยกเหมือนกับดึงเบาะรถยนต์อะนะมันจะสามารถเอนได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะถามว่าทำไมมันได้แค่นั้นจริงๆมันก็ใครจะไปเอนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศากันล่ะใช่ไหมคนมันไม่ได้แบบมานั่งนอนอยู่บนเบาะเก้าอี้อยู่แล้วอะนะครับอย่างมากก็แค่อาจจะแบบเอนแล้วก็งีบไปเฉยแต่คงไม่ได้หลับแบบโอ้ยาวขนาดนั้นอยู่แล้วไม่มีทางทำได้หรอกก็หลักๆมันก็จะทำได้โดยประมาณแบบอย่างนี้แหละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ถือว่าโอเคส่วนในเรื่องของการประกอบนะฮะก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าพื้นที่ผมตอนย้ายมาอยู่หอเนี่ยห้องมันเล็กลงนะครับพื้นที่ในการวางของวางกล้องอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะฮะตอนที่ผมรื้อของมาเนี่ยคือห้องเต็มหมดแล้วไม่มีที่วางไม่มีที่วางขาตั้งกล้องเลยนะก็เลยแบบเออไม่เป็นไรก็แจ้งไปในเพจแล้วนะครับว่าเออไม่ได้มีคลิปประกอบให้ดูนะครับก็จะเป็นการมานั่งรีวิวอ่าอ๋อใช่เราจะรีวิวเรื่องความยากในการประกอบด้วยเนาะถามว่ามันยากไหมไม่ยากนะครับดูคู่มือแล้วก็ดูการใช้งานมันก็ง่ายๆแล้วนะฮะคือผมเคยประกอบตัวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับที่เคยรีวิวไปก็มีความรู้อยู่แล้วนะครับรู้ว่าน็อตตัวไหนต้องใช้งานยังไงแล้วส่วนใหญ่น็อตที่ Signo ให้มานะครับก็จะมีที่แยกออกไปนะคือเป็นแค่น็อตที่ไว้ยึดตัวเบาะกับตัวฝาพลาสติกที่ไว้ครอบเฉยๆกันสวยงามเฉยๆส่วนในเรื่องของพวกน็อตยึดโช้คเอ้ยน็อตยึดโครงอะไรพวกเนี้ยพวกนั้นอ่ะคือ Signo เขามาติดกับตัวเก้าอี้ให้อยู่แล้วเหลือแค่เรามาถอดออกแล้วก็ใส่ตัวโครงเข้าไปแค่นั้นแหละต่อมาก็เรื่อง feel การนั่งนะครับ feel การนั่งหลังจากที่ประกอบเสร็จผมนั่งปุ๊บอ้อสบายคือสบายกว่าตัวรุ่นที่แล้วมากรุ่นที่แล้วมันค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงอาจจะเป็นเพราะผมนั่งนานมานานแล้วด้วยมั้งแต่จำได้ว่าตอนนั่งช่วงแรกๆก็ยังรู้สึกว่ามันยังแข็งอยู่นะครับแต่ตัวนั้นเนี่ยมันจะไม่มี option อะไรเยอะมากคือเป็นเบาะธรรมดาเลยไม่มีพนักพิงเอ้ยไม่มีหมอนไม่มีอะไรพวกนี้มาให้นะครับคือทรงเขามันก็คงเข้ารับกับสรีระร่างกายของเราอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในเรื่องของการนั่งนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะ แล้วก็พอได้ตัวนี้มาใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามัน นั่งสบายขึ้นนั่งโอเคขึ้นอะนะฮะตัวพนักพิงรอบแรกผมมองว่าไอ้ตัวหมอนตัวเนี้ยมันจะนั่งไม่สบายเว้ยเพราะไม่เคยลองนั่งกับหลายๆยี่ห้อมารู้แล้วแค่แบบลองนั่งเล่นเฉยๆอะแต่ยังไม่ได้นั่งระยะยาวพอหลังจากที่มาลองนั่งระยะยาวก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยสบายดีนะพอมันคือแบบว่าเขาเรียกว่าไงมันลองตั้งแต่หลังเราอะหลังตรงแบบแถวๆไหล่อะเออมาจนถึงตรงส่วนคอคอด้านหลังตรงเนี้ย อ่าสนับ เออเขาเรียกว่าไงนะ ก้านคอใช่ไหมเออตรงเนี้ยคือมันรองได้ดีเลยอะคือถ้าเราปรับให้มันเข้ากับสรีระได้ดีในระดับหนึ่งนะมันนั่งเล่นเกมแบบสบายมากเวลานั่งเล่นแล้วแบบเออไม่เหนื่อยไม่ไม่รู้สึกว่าไม่เมื่อยคอไม่ไม่เมื่อยหลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันนั่งสบายมากแล้วก็ตอนเอนลงไปนะด้วยความที่ว่าเบาะมันนุ่มเบาะมันนุ่มเนาะแต่ผมนั่งไปแล้วผมยังหาวไปเลยเนี่ยคือนั่งแล้วมันสบายมากคือถ้าแบบใครตั้งเป็นเตียงเล็กๆขนาดย่อมได้ก็คือนอนหลับงีบห้านาทีสิบนาทีแบบสบายๆเลยอะเฮ้ยผมมองว่ามันโอเคเลยนะแล้วปรับมันก็ปรับได้เยอะด้วยแต่ด้วยความที่ว่ามันมีหมอนยื่นออกมาเนาะเวลาปรับให้มันตั้งเก้าสิบองศาปุ๊บหลังเรามันเหมือนจะแบบแอนมาข้างหน้านิดนึงอะซึ่งมันไม่ work นะก็อาจจะต้องเอนถอยหลังไปนิดนึงให้มันเข้ากับสรีระร่างกายเรานะครับแอนมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะฮะปวดหลังนี่โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับเวลาปรับก็ setting ของผมก็จะปรับแบบให้ตัวที่วางแขนเนี่ยมันเลื่อนออกมาหน้าสุดเลยนะฮะแล้วก็เลื่อนให้มันออกจากตัวเราให้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะปรับได้นะครับแล้วก็อาจจะมีปรับด้านซ้ายของผมตรงนี้นะฮะที่สำหรับกดคีย์บอร์ดเนี่ยเอียงมานิดนึงนะฮะเพื่อให้นั่งเล่นคีย์บอร์ดได้สบายๆหน่อยอาจจะไม่ได้แพนกล้องให้เห็นชัดเจนมากนะครับเพราะว่าไกลมากเกินไปเดี๋ยวมันจะเห็นส่วนที่รกๆของห้องผมนิดหน่อยนะฮะก็เลยอาจจะแบบย่อลงมาให้มันแคบนิดนึงนะฮะโอเคโดยรวมก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับในเรื่องของการรีวิวเจ้าตัวเก้าอี้ตัวนี้นะฮะเหลือผมเหลืออะไรอีกบ้างอะเอาจริงๆก็ได้หมดแล้วเนาะส่วนใหญ่ก็จะขึ้น insert ให้ดูอยู่แล้วนะครับเรื่องรีวิว feel การนั่งอะไรที่ผมก็พูดไปหมดแล้วก็เรื่องของราคานะครับสำหรับคนที่สนใจนะฮะก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านทาง SIGNO Official Store นะครับบน Lazada Shopee แล้วก็ เจ ดี Central นะครับไอ้ เจ ดี Central มันจะปิดแล้วนี่ว่าก็จะเหลือแค่ Lazada กับ Shopee นะครับผมหรือไม่ก็สั่งผ่านแฟนเพจก็ได้นะฮะก็จะสนนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถือว่าไม่แพงเลยใช่ไหมไม่เกิน หมื่น บาทนะครับไม่ถึง หมื่น บาทเลยเรียกได้ว่าเป็นเก้าอี้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับทั้งถูกทั้งดีแล้วก็มีคุณภาพและต้อง SIGNO E-Sport เท่านั้นครับว้าวยอดจริงๆเลยแล้วก็ Signo ส่งของมาให้ผมสองชิ้นด้วยกันนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะเห็นอยู่แล้วผมตั้งเอาไว้เป็นกิมมิคอยู่ในคลิปนะครับใครที่สังเกตก็น่าจะเห็นได้นะครับความขาวมันเนี่ยคือมันเนียนตามากเลยอะเนียนเข้าไปกับตัวพื้นที่โต๊ะเลยอะนะครับน่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะรีวิวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันให้ด้วยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ Signo จะส่งอะไรมาให้ผมรีวิวอีกนอกจากสองชิ้นนี้รอติดตามชมกันได้ฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ